สถานที่ถ่ายทำ อาจารย์ทั้งสองรอนานแล้วสำหรับการถ่ายทำต่อไปของรายการเรา ฉันจะขอถามอาจารย์ทั้งสองว่างานภาพยนตร์หรือโทรทัศน์เรื่องไหนที่ประทับใจมากที่สุด ห้ามเป็นภาพยนตร์ที่อาจารย์ทั้งสองเคยถ่ายด้วยกันนะ ตลก ถ่ายด้วยกันเหรอ ไม่เคยถ่ายด้วยกันสักเรื่อง ถ้าต้องให้เลือกแค่หนึ่งเรื่องจริงๆงั้นก็จุดจบสุดท้ายของอันธพาลแล้วกัน โคมหยกแตกเก้าเท่า เขาเคยดูเรื่องนี้ด้วย โอเคค่ะ ภารกิจนอกสถานที่ของเราในอีกสองวันข้างหน้าจะขึ้นกับผลงานที่อาจารย์ทั้งสองเพิ่งตอบมาเมื่อครู่นี้ ทั้งสองคนต้องแสดงฉากที่โด่งดังในละครเรื่องนั้นด้วยกัน วันต่อมาจะให้ฉันแสดงเป็นผู้ชายได้ยังไงเล่า หนังเรื่องนั้นผมไม่มีการต่อสู้กันแบบชายหญิงเลยจริงๆ จะลองดูเทพนิยายเรื่องนั้นที่คุณเลือกก่อนไหม ฉันมีผลงานเยอะแยะ ทำไมคุณต้องเลือกเรื่องนี้ด้วยนี่ ประทับใจที่สุดเนี่ย ข้าจะต้องตาย อึ้งเลย เออ เป็นอะไรไป ฉันแสดงไม่ได้จริงๆ ตอนนั้นที่ฉันเล่นเรื่องนี้ฉันต้องเตรียมใจนานมาก ในเมื่อปีนั้นสามารถผ่านมาได้แล้วทำไมตอนนี้จะผ่านไปไม่ได้ล่ะ อาจารย์เวินไม่เชื่อมั่นในตัวเองเหรอ ฉัน เพราะว่าฉากรักนั้นน่าอายเกินไปนะสิ ถ้าคุณกังวลมาก ทดสอบดูก่อนไหม สบายใจได้ ไม่ให้ใครดูก็แค่การแสดงมีอะไรที่พวกเราดูไม่ได้งั้นเหรอ ไม่ใช่ว่าขึ้นเตียงนอนสักหน่อย ทำไมต้องปิดกล้องด้วยเนี่ย ช่วยคำนึงถึงเรตติ้งด้วยสิ งั้นเรามาเริ่มกันเลย เสือดาวหิมะที่เป็นสัตว์จะแปลงร่างคล้ายมนุษย์ ท่านนักพจน์ ท่านเวลลี่บทบาทเสือดาวหิมะ ท่านช่วยข้าด้วยเถอะ ซ่งเหยียนบทบาทนักพจน์ เจ้า เจ้าอดทนไว้ ทนไม่ไหวแล้วเจ้าข้า ข้าจะต้องตาย เสือดาวหิมะหากมีความต้องการทางเพศ แต่ไม่มีตัวผู้ เลือดจะพุ่ง ออกซิเจนจะไหลไม่คล่องและเสียชีวิตได้อย่างง่ายดาย พวกท่านถูกปลูกฝังว่าการช่วยชีวิตผู้คนเป็นการสร้างผลบุญ ข้ากำลังช่วยสั่งสมผลบุญให้ท่าน อาจารย์ซ่งแสดงผิดแล้วตอนนี้คุณต้องผลักฉันออก อืม ขอโทษทีผมคิดว่าผมไม่เหมาะกับบทนักพรตนะ ที่ไหนกันล่ะ คุณเล่นได้ดีมาก การแสดงออกถึงความอดทนและความอดกลั้นดูเป็นมืออาชีพมาก มันดูสมจริง จริงๆเลยนะ สุดๆ จะต่อกันอีกไหม อาจารย์ซ่ง ซาลี่ที่รัก ทำไมฉากคนอื่นเขามีแต่หวานแหววโรแมนติก แต่ของเหยียนลี่ ของเราเอาแต่มีปืนจ่อใส่กัน ได้ข่าวว่าตอนนี้มีอีกเรื่องไม่ผ่านการพิจารณา อะไรกันซาลี่ ลับหลังเรา เธอก็เล่นบทรักอย่างสุดจะพรรณนาเลยเหรอ แงแงแง ฉันเป็นนักแสดงที่จริงจัง ก่อนหน้า ฉันถามคุณว่าจะต่อไหม คุณเป็นอะไรไปกันแน่ คล้ายกับว่าผม มีอารมณ์ขึ้นมาแล้ว คุณพูดอะไรเนี่ย